เดี๋ยว อะไรเนี่ย เดี๋ยวนี่เพิ่งเข้าเกมมาแล้ว นานี้ นานี้ โอเคนะครับ ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในแมปที่มีชื่อว่า Flee the Facility อีกแล้ว แต่หัวข้อในวันนี้ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากว่าเด็กใหม่มาเล่นเกมนี้ ใช่ครับ ผมเอง วันนี้ไม่ใช่วินข้าวเหนียวครับ คนไทยโดนแฮ็กเอง <laughs> มาเราเริ่มมาโหวตแมปกันเลยดีกว่า โอ้เพลงสุดยอด อ๋อ มันพอได้ยินหน่อย เพราะผมไม่ได้ใส่หูฟังอยู่นะครับ ผมเล่นกับโทรศัพท์ตัวมันเป็นเลย เพราะว่าโทรศัพท์ผมคือสมอลทอล์กผมอะมันพังแล้ว นานแล้วด้วย โอเค ว้าว ตู้แช่เย็น ใครจะแช่อาหารแช่แข็งเหรอ มีไหม ไม่มีนะ โอ้โห ไฟสีแดงนั่นคืออะไร เอา AFK เป้าเราอะ ตามด้วย ตามไปด้วย โอ้หวัดดีเพื่อน แฮกอะอะไรกันเนี่ย ผมกดโดนนะ เสร็จแล้วหนึ่งเครื่องไวมาก ช่างเหอะตามเพื่อนไปดีกว่า
ผมกดโดนนะ
มีไหมนะ ไม่มี เพื่อนมาสิ ช่างเหอะแฮกคนเดียวก็ได้ วูวู ช่างมัน คงจะเสร็จแล้วล่ะ แหมตอนนี้ผ่านไปไวเหลือเกิน ใช้เวลาก็ไม่ค่อยนานนะ อ่าฮะ นานี้ เรียบร้อย <laughs> ไม่รอเพื่อนแล้ว เอา สวย <laughs> จอบอ นึบ เกมโอ้ โอ้แมปนี้สวยยอด ระหว่างนี้รอเวลาก่อนดีกว่า ว้าว ด่านนี้อย่างชอบโอ้สวัสดีเพื่อน Come on come on เรียบร้อย เหลือ3เครื่องไวมากๆตามมา เร็วได้ ไม่มีนะ เอา AFK เหมือนเดิม เอ้าเหลือ2คนแล้วเหรอ สวยแล้วไง เอ้า นอเหลือคนเดียวแล้ว เรียบร้อย โอ้โห ไม่ ไม่นะ ไม่ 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 เอา ทำอะไรอ่ะ เอา จะปล่อยเหรอ ขอบคุณ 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 เลอแหลก กระตุก โอ้ย เปิดประตูไม่ออก What? นั่นแหละ เน็ตใจดี ไปแล้วครับ ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วนะครับ ไปแล้ว อี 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 โอเคนะครับ คลิปนี้ขอพักเบรกไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ลาก่อนครับ